อันนี้บักไข่เขา
หมักค่ายเขาพอได้เคยกินเนี่ยเนาะ
เพิ่นเอิ้นลูกบักตับเต่า
โอ้อันนี้หมักพี่พวนเออหมักพี่พวนมาเนี่ย
เห็นแล้ว
แล้วลองชิมกันเด้อ บามันกินจานเท่าไหร่นะ
สี่สิบบาท
จานสี่สิบบาทสามจาน
สามถาดร้อยก็ได้
สามจานร้อยสามถาดกันร้อยเศร้าตัว
ร้อยเช้าร้อย
โอ้โห พี่น้องเลยเนี่ยฮะถนนต่างจังหวัดประเทศไทยโอ้ย คักหลายพี่น้องคักหลายคักแห้งสุดยอดแห้งสุดยอดอีหลีสุดยอดอหลอเนาะเอา มื้อนี้มีความสงสัยเด้พี่น้องเอ้ยนะฮะบาโบเองอะที่ว่า ขับรถอยู่บนท้องถนนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีความสงสัยนะเดี๋ยวบาโบจะพาความสงสัยนี่ไปให้พี่น้องเบิ่งเอาจักหน่อยก่อนนะจักหน่อยก่อนนะเดี๋ยวสิฮอดแล้วพี่น้องมองที่บาโบสงสัยว่าแม่นอีหยังแม่นอีหยัง บนถนนเส้นนี้นะฮะท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะมีอีหยังที่บาวโบสงสัยนะท่านผู้ชมครับสงสัยอีหยังว่าสงสัยอีหยังจะเบิ่งที่ถนนเขาก็ดีจะมาสงสัยอีหยังนอกจากให้เจ้านะ เวอร์เฮ้อเกินไปว่าสันเห็นถนนก็อีหยังก็อยากทายว่าสัน พี่น้องเอ๋ยเนี่ย สังเกตสองข้างทางเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ บาวโบเองมุ่งหน้าออกมาจากยโสธรนะฮะบนถนนหมายเลขสองศูนย์สองมุ่งหน้าไปทางอำเภอสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะ นี่สิ่งที่บาวเห็นเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ข้างทางนี่พี่น้องเนี่ย ข้างทางนี่มีอหย่างร่องเบิงนี่ร่องเบิงเนี่ย มีอีหยังสันบาวโบว่าสันนะมีอีหยังเอาก็ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเนี่ยซุ่มเนี่ยนะซุ่มนี่นะเนี่ย แม่นอีหยังเนี่ยสงสัยเนี่ยเพิ่นขายหมากอีหยังนะ แต่ว่าสงสัยเนี่ยก็สิลองไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นขายหมากอีหยังนะ นะขออนุญาตแล่นรถไปเด้ สิไปจอดเบิ่งก่อนนะว่ามันมันเพิ่นขายอีหยังเนาะ คือยังมืดแท้ล่ะ ขออนุญาตจอดจักหน่อยก่อนนะ เอานี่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 เพิ่นขายหมากอีหยังพี่น้องเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนว่าแม่เพิ่นขายอีหยัง สวัสดีแม่สำบายดีครับโอ้ขายหมากอีหยังนี่แม่
บักพี่พวนบักผม
ฮะ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้อ
เอาเลย
หมากอีหยังนะแม่
บักพี่พวนก็บักไข่เข่ากับบักหง
อันนี้คือหมากผีพวนมาดิ
อันบักไข่เข่านั่นบักพี่พวน
อันนี้บักไข่เขาอันนี้บักผีพวน
แม่
โอ้ยลูกก็สงสัยข่าวมาว่ามันขายหมากอีหยัง หลายจะเอาจานเท่าไหร่นี่แม่
สามถาดร้อย
ฮะ
สามถาดร้อย
จานเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
จานห้าสิบบาทสามถาดก็ร้อยห้าสิบตันตัว
บ่ปานนั้น
คือยังสามถาดร้อยแม่คิดพิษได้ตกเลขได้เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวคนต่อแหม
เอาเอาซิมจักหน่วยนะครับสิสิอุดหนุนซอยแม่
เอาเลย
หาแม่ฝากถือไอ้นะสิลองชิม ฝากถือไอ้ในเด้ออย่าบังกล้องเด้อมือนะ จับบังเซ่นั่นละจับสองมืออ่า
สองมือบ่
เอา อันนี้คือหมากยังแม่เนี่ย
บักพี่พวน
เห็นหน้าลูกอยู่บ่ครับ
เห็น
เออหมากผีพวนนั่นบ่เนี่ย
น้อยไง เห็นแล้ว
แล้วลองชิมกันเด้อว่ามันกินจานเท่าไหร่นะ
สี่สิบบาท
จานสี่สิบบาทสามจาน
สามถาดร้อยก็ได้
สามจานร้อยสามถาดก็ร้อยเศร้าตัว
ร้อยเช้าร้อยเช้าเอาร้อย
ขออนุญาตเด้อ
ร้อยแสน
โอ้หมากมันจะเป็นยังสีเนาะแม่เนาะ
แม่น
พอหมากผีพวน
อะไรของพี่
ได้มันได้ใช้ปลูกเองบ่
ตามมาศาสตร์
ตามธรรมชาติขออนุญาตชิมเด้อ อืม
กินเป็นเสี่ยว
กินเบิดในบ่แม่
แม่น
อือหือ
ที่มันกินเป็นเนื้อเสี่ยวพวกเนี้ย
อือหือ เอาหน่อยเด้อเดี๋ยว แม่งเนี่ย
อันนี้ส้มปลาน้อยอันนั้นหัวบักหอยเมาเบิดไปสองร้อยไปเบิดห่านนั่น
เนี่ย อันนี้สมปลาน้อยป่ะ
แม่น อันนี้หัวบักหอย
อันนี้สมปลาน้อย
อันนี้หัวบักหอย
หัวบังหอย
บักหอยเอาตาออกแล้ว
เท่าใดเนี่ยแม่
นี่บอก
แม่นครับ
คันเมาเบิดนี่ให้สองร้อย
หมอแบบไหนบ่เข้าใจ
นี่ละ
บัดทานี่บ่
ห่านนี่ละเนี่ย
ห้วยก็สิ ถือกแท้
โอ้ยก็ให้อยู่เนาะ
บนนี่สองร้อย
แม่นอย่างเนี้ยบาน
มียังแน่ยังมียังแน่สิฮะ
อันนี้ผักหอมมาละสิบบาท
บักคมนี่ให้บ่หรือบ่ให้
ให้เบิดเลย
สองร้อย
เนี่ยให้เบิดเลย
เบิดนี่สองร้อยแม่แล้วว่ะ
อันนี้กล้วยไม้ ไม่ถูก
เอาเอาเอามาแม่เอามามายังคือสิมันคือสิสองร้อยมันคือสิตั้งอันนี้แท้
เอาเบิดให้ให้ให้
แม่นเบิดบ่เนี่ย
แม่นเบิดนี่เลยนี่
มาสร้างว่า เอาเอาแม่เอาแม่ อ่าโทษได้เบิดนี่สองร้อยว่าซั่นแม่แล้วว่าเนี่ยลูกก็สงสัยได้แม่เนี่ยมาจากยโสธรพุ่น
ว่า
แล้วก็แล่นรถไปทางสุวรรณภูมิเนาะ เห็นอยู่ว่าห้าเนี่ยมันขายอีหยังขายอีหยังเด้
ขายยังสี่กูเมื่อ
อันนี้เป็นแนวอาหารปลาเนาะ
แม่น
โอ้อันนี้บักพีพวน
อันนี้บักพี่พวนอันนี้บักไข่เขามันพาได้สุกคัก
ใช้ใช้ได้อีหยังแน่เนี่ย
ก็ได้เท่านี้ละได้เบิด
เบิดนี่นะ
เบิดนี่เลย
โอ้สร้างว่า
อันนี้กล้วยไม้
อันนี้อันนี้บ่ได้บ่
อันนี้ได้
สองร้อย
แม่
มาสร้างว่าเอาไปแม่ไป
ประกอบก็ได้
แม่เพิ่นเบิดไหนสองร้อย โอ้ผ่านไปผ่านมาก็สงสัยอยู่เด้
ก่อน
ครับครับโอ้ก็เลยเมื่อกี้เนี่ยขี่รถผ่านเลยแม่
ไปทางใดทางนี้
ผมไปทางพูนผมผ่านมาผมก็เลยกลับมาอ๋อสิแวะหลายเทื่อแล้วสงสัยว่าหมากอีหยังเนี่ย อันนี้หมากหยังก่อนนะ
อันนี้บักไข่เขาเพิ่นเพิ่น
หมากค่ายเขาเพิ่นได้เคยกินเนี่ยเนาะ
เพิ่นเอิ้นลูกบักตับเต่า
อ๋ออันนี้หมากพี่พวน
อันนี้บักพี่พวน
โอ้
มันเออเอิ้นลูกตับเต่า
อ่า
อันนี้แม่นผักหอมอยู่สวนเฮานี่ล่ะ
ให้ของฝากของตอนไปฝาก เอฟ ซี แล้วเด้อ
แม่นแล้ว
แม่อยู่บ้านไหนก่อนนะแม่
อยู่บ้านหนองมัน
บ้านน้องมั่น
เขาไปนี่กิโลหนึ่ง
ลูกก็ถือว่ามาจากประเทศลาวเด้อ
โอ้ยไกลอยู่ต้นนี่
บ่บ่เห็นก็เลยว่าสงสัยว่าแม่ขายอิหยังก็ ด้วยที่อาจจะโอ้ยอยากมาหูอยากมาเห็น
แม่น
ก็เลยกลับรถมาซะก่อนนะว่าซั่น อันนี้ก็ได้เนาะอันนี้สมประจอม
ได้ ได้ส้มปลาจอมอันนี้หัวบักหอยไปตำบักหุ่ง
เอ อโถ อันนี้หัวบักหอยไปตามบักฮุง
ตา
อีแม่ละใจดีใจดีเด้
<laughs>
สองร้อย
ขายจั่งซี้ล่ะคุมื้อ
อ่าโถ
โอ้ยห้าสิบเกินกัน
สมมือขายเบิดอยู่บ่ล่ะแม่
เบิดจั่งซี้ล่ะได้มื้อละสองสามร้อยนี่ล่ะ
อ๋อปกติแม่ได้มือเท่าไรขายเบิดเนี่ย
มื้อละสองสามร้อยก็ขายจั่งซี้เดะล่ะ
บอก ปกติแม่ขายเบิดเนี่ยได้เท่าไหร่
นี่บ่
แม่น
ถ้าขายก็ได้หว่างสามสี่นี่ล่ะ
สี่ร้อยโอ
แม่น้ ระยะนี้ล่ะ
คือให้ลูกสองร้อยมาทีนี้
โอ้ยส่ำนี้เก่านี่ก็
คือจะใจดีแต่เนาะแม่เนาะ
ก็ขายจั่งซี้เดะล่ะ
พี่น้องเอ๋ยเนี่ยนี่บนถนนแจ้งสนิทนะครับพี่น้องครับสีมุ่งหน้าไปทางอ่าอำเภอเนาะอำเภอ
อำเภอพนมไพรก่อน
อำเภอยังกับแม่
อำเภอพนมไพร
อำเภอพนมไพรเดี๋ยวสายไปเป็นบ่ตรงไปสุวรรณภูมิเด้
แม่น ไปทางพู้น
อ๋อมาจากยโสธรพี่น้องเอ๋ยเนี่ย
เลี้ยวเลี้ยวไปทางพู้น
คนได้พันไปพันมากครับมาอุดหนุนแม่แล้วเนี่ยเด้อเนี่ยร้านแรกเลยเนี่ยมาจากมาจากเอ
ยโสธร
ยโสธรพี่น้องเอ๋ยนะฮะเอแม่เขาเนี่ยถ่ายคลิปเดี๋ยวเนาะ
แม่น
ลูกจะเอาคลิปดีไปลง YouTube แม่จะตกใจเด้อ
ก็เป็นอัน
เพราะอันนี้ก็ได้
อันนี้เกีย
โอ้อันนี้มามากอก
ประกอบก็ได้
มากอกตามมาหุ้งมันบ่แม่
แม่น
เออให้พักเอวจะมาให้หลายเห็นเนาะ
ก็ได้
เอาเอาเอาโอ้โหแม่เราใจดีหลายตอนนี้อยู่กับแม่แล้วเนาะแม่เรากำลังเตรียมของให้อยู่แม่เราเบิดทั้งหมดนี่สองร้อยบาทว่าซั่นนะฮะบ่าวเองก็ผ่านมามาเห็นนะก็โอ้อยากจะลองมึงว่าเพิ่นขายหมากอีหยังหมากนี่มาจากป่าเป็นบ่แม่
แม่น
มีสุปีบ่
โอเค
โอ
อันนี้กล้วยไม้เด้อนี่เด้อ
้ อันนี้กล้วยไม้
แม่นดอกชมพู
กล้วยไม้ก็สิให้บ่เนี่ย
ให้เบิด
อื้อหือ
อย่าหาถุงใหญ่ใส่ให้กัน
เบิดแล้วก็สิเมื่อแม่นบ่เนี่ย
เนี่ยย่างเข้าไปนี่กิโลหนึ่ง
ย่างเขาไว้ในกิโลนึง
แม่น
โอ้แม่เฮ็ดหน้าอยู่บ่เฮ็ดหน้าอยู่บ่
บ่มี
บ่บ่ได้เฮ็ดหน้า
บ่
อ๋อ
อ้าเพิ่นปู่เพิ่นปันให้เบิด
ครับผมครับผมโอ้นี่นะพี่น้องให้น้ำใจน้ำใจคนไทยใจดีเด้แม่เคยไปเที่ยวฝั่งลาวอยู่บ่
เข้าบ้าน โอ๊ยบ่เคยไปไสจักเทื่อ
บ่เคยไปเห็นเคยเห็นคนลาวอยู่บ่
เคยเห็นอยู่เขามาอยู่บ้านนี่หลายอยู่
ใจดีบ่
ใจดี
ลูกอยู่ทางปากเซ่เด้อแม่เด้อ
บ่
คนปากเซ่
โอ๊ยขอบคุณหลายๆ
อือหือ
ไปไสนำเขาบ่เป็นดอก
สมปลาจอมก็ได้ยังไงโอ้สิกินเบิดบ่ได้แม่บัดนี้เนี่ย
ไปแจกพี่แจกน้อง
อ๋อเอาไปเป็นของฝากของตอนเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้โหจังซี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนี่ยน้ำใจคนไทยนะเท่าไรกันนะแม่
ค่ะ
ก็จะจ่ายเงินก่อนหาแม่ฝากถือนะอย่าถือกล่องลูกแห้งด้วยจับไปค่อยๆสิเออเบียงใส่โอ้เห็นมือแม่อย่าเห็นมือแม่จับมืออีกมือนึงจังเสียโอ้สอนนี่แม่แล้วถ่ายรูปเท่าไรกันนะแม่
สองร้อย
สองร้อยเอ้ย บ่แม่นบ่แม่นจังซี่ฟังนี้จังซี่แม่จังซี่นี่จังซี่นี่เอาแม่มันมาอยู่ตรงนี้ อ๋ออ่ะอยู่ตรงนี้เห็นมือเห็นแต่มือแม่แล้วจับบ่ค่อยเป็นบ่เคยเล่นโทรศัพท์ที่แม่
โอ้บ่เคยเล่นโทรศัพท์แบบนี้จักเที่ย
เอาเอาย่างตามเดี๋ยวเอาขึ้นรถกันเด้อเพราะจ่ายเงินเดี๋ยวสิแล่นหนีแม่ก่อน
อ่า
เอาย่างตามลูกมาแม่ ไปบักหลายนึงตัวเนี่ย
แม่ก็ได้
แม่ย่างตามมา ย่างตามลูกบ่ต้องบ่ต้องถือแม่บ่ต้องถือถือโทรศัพท์ไว้เออจังซั่นแหละย่างตามลูกมาจังซี่
อ่า ไอ้ผู้บ่เคยถือเอา
บ่เคยถือว่า
เคยเล่นแบบบ่รูดปึ๊ด
แบบไหน อ่ะเดี๋ยวไปขนมาให้เบิดก่อน
อ่า
<laughs> นี่เอาแม่ตั้งมาขนมาให้ลูกมา
แม่นแล้วเนาะ เคยเคยเล่นแบบนี้จักเที่ย
เดี๋ยวใส่เงินแม่ก่อน ไปเบิ่งแม่ทั้ง YouTube เด้อ พาแม่ย่างไปย่างไปเดี๋ยวจะเอาเงินให้แม่พร้อมได้เนี่ย โอ้ยขอบคุณหลายๆแม่น้ำใจคนไทยเท่าไหร่ก่อนนะ
ไปใส่ห้างถูกงามๆสองร้อย
จักบาทก็แม่ เอาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งพอเนาะ
อ่า
เมื่อกันเด้อเอาสองร้อยให้แม่สามร้อยเด้อ
เอ้ยขอบคุณหลายๆนะ
เอ้ย ไปเลยเด้อแม่เด้อ
อ่า
ขอให้ลูกโชคดีในการเดินทาง
อ่าขอบคุณหลายๆ
ใส่เนื้อฝากเนื้อตอน ไปฝากพี่น้องทั้งบ้านเด้อตอนนี้ ส่งประจอมก็ได้แซ่บบ่ส่งประจอมเนี่ย
แซ่บอยู่
เห็นแม่อยู่ในในในโทรทัศน์อย่าฝ่าตกใจเด้อ
ไอ้โทษทัดเด้อ
แม่ <laughs> อ่าไปแล้วพี่น้องครับวันนี้ถือว่าจะเดินทางต่อแล้ววันนี้บ๊ายบายแม่สวัสดีครับแม่บ๊ายบาย
อ่า
นุ้นแม่ไปแล้วตอนนี้แม่ยิ้มแน่ เอ๊ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
อ่า
ครับ ไปเด้อแม่เด้อบ๊ายบาย
จ้า
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วแม่ไปแล้วโอ้โห สิละพี่น้องเอ้ยคนไทยนำใจดีเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่แนวฝากมีแต่แนวตอนมาสั่น แม่ว่าเราอยู่ในบ้านทั้งในผุนมากขายมือนี่ ดีใจหลายเนาะไปมาทักทายถามข่าวกันจากยโสธรพี่น้องเอ๋ยนะฮะบนถนนแจ้งสนิทนะฮะบ่าวเองจะมุ่งหน้าไป กรุงเทพมหานครเนี่ยผ่านไปที่สมุทรปราการพุ่นแล้วทุกท่านเอ๋ยนะฮะผ่านมาก็ยังอุดหนุนแม่เด้อแม่แล้วก็เก็บมาขายเนาะแล้วว่าได้ห้าได้สิบก็ดีใจแม่ว่าทุกมื้อก็ขายได้แน่นะจ๊ะนะสองร้อยสามร้อยเบิดอันแม่ให้สองร้อยว่าซั่นป้าโธ่ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึงเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะนะ โอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว อำเภอพนมไพรไปทางด้านซ้ายอำเภอสุวรรณภูมิตรงไปเลี้ยวขวาร้อยเอ็ดทุกท่านเอ๋ย